สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการเล่นเพลงเก่า วันนี้มาในเพลงด้วยไอรักของเจมส์ เรืองศักดิ์นะครับผมอ่ะจัดด้วยไอรักมาหน่อยครับ ดึง ดึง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  ติงดึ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 งเข้าใจเธอเลยรู้ดี ดึงดึงว่าเธอเองเจ็บช้ำมาเสียใจมากมาย เพราะใครคนหนึ่ง ดิ่ง เธอจึงลังเลที่เธอจะรักดึงดึง เปียกปอนมากับฝนพรำ ดึงดึงดึง ไม่เป็นไร ฝนจางจะซับใจบางบางของเธอให้อุ่น ด้วยไอรักฉันดีดึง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  เพียงเธอบอกว่ารักฉันกี่ยุว่าเธอรักฉันเมื่อวิตีแล้วลืมทุกสิ่งเยเรวิติงจับมือฉันไว้ เชื่อในฉัน ว่ารักนั้นจะไม่ทำร้ายเธอ อีกต่อไปเพียงเธอบอกว่ารักฉันอียุว่าเธอรักฉันแล้วลืมทุกอย่าง ที่เคยผิดหวัง และอ้างว้าง มาก่อนโอ้ จากวันนี้จะรักเธอไม่เปลี่ยนแปลงโอ้ ชี ดึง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  ดึงดึงดึง ดึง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 เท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  เพียงเธอบอกว่ารักฉัน ว่าเธอรักฉันแล้วลืมทุกสิ่งเย้เย็ดได้จับมือฉันไว้ โอ้ไม่เฮเชื่อในฉันรีบว่ารักนานโอ จะไม่ทำร้ายเธอ อีกต่อไปเพียงเธอบอกว่ารักฉัน ว่าเธอรักฉันแล้วลืมทุกสิ่งเย้เย้ได้จับมือฉันไว้ เชื่อในฉัน ว่ารักนั้นจะไม่ทำร้ายเธอ เรา จะรักเธอ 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 แล้ว Love you ดึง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